อ่ะ ก็สวัสดี บรรดาสมาชิก กลุ่มคนรักมิดี้บวกสอนทำมิดี้ฟรีฟรีสองทุกทุกท่าน อ่ะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอน อ่าสักคลิปแล้วกัน อ่าคลิปสั้นๆ อ่าสำหรับบรรดาชาว มิดี้ทั้งหลาย ชาวคาราโอเกะทั้งหลาย เกี่ยวกับภาพพื้นหลัง อ่าบางคนก็ เอาไปใช้แล้วขนาด หน้าจอ ไม่พอดี ก็จะสอนวิธีปรับ แบบบ้านๆง่ายๆยกตัวอย่างภาพที่แจกไปแล้วกัน ภาพของกลุ่มคนรักมิดี้บวกสอนทำมิดี้ฟรีๆสองที่แจกไป บางเครื่องมันอาจจะเอาไปลงแล้วมันอาจจะเกินมันล้นหรือมันอาจจะหด มันอาจจะไม่พอดี ก็จะมาสอนวิธีปรับกันแล้วกัน ยกตัวอย่างภาพหนึ่งแล้วกัน ประมาณภาพนี้แล้วกัน ลาก ไปใส่โปรแกรม Photoscape Scape Scape อะไรนั่นแหละอ่ะ เอารู้อยู่อาจารย์ปสี่ ลากไปใส่โปรแกรมนี้เลย ลากไปใส่เลย แล้วก็มาที่ ย่อ ขยาย อตอนนี้ภาพปกติ ที่ ทำมา ที่อาจารย์ในกลุ่มทำมาก็จะ พัน เก้าร้อย ยี่สิบคูณพัน แปดสิบ สำหรับเครื่องรุ่นเก่ามันอาจจะล้นจอนะ ก็ให้มาที่ย่อ ขยายคลิกซ้าย คลิกซ้ายแล้ว ถ้าเราพิมพ์ขนาดตามหน้าจอของเราตรงนี้เลย มันจะเป็นออโต้ ให้ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ออก เนี่ยให้ติ๊กออก อ่าสมมุติ เครื่องท่าน เครื่องสมาชิก มันเป็นรุ่นเก่ามันเล็ก สมมติเป็น พันแปดร้อยยี่สิบ อ่า พันแปดร้อยยี่สิบ อ่าอันนี้เป็นพันยี่สิบสี่ อ่า สมมตินะอันนี้ก็แล้วแต่เครื่องก็ไปพิมพ์มาตามนั้น อ่าพันยี่สิบสี่ ตกลง แล้วก็คลิกคำว่าตกลง อ่าคลิกคำว่าตกลง แล้วก็มาที่บันทึก อ่าแล้วก็มาที่ บันทึกเป็น แล้วก็มาที่เซฟ อ่าจะเปลี่ยนชื่อ ก็เปลี่ยนถ้ากลัวมันทับ อ่าใส่เลขสองเข้าไป เซฟ ก็เป็นอันว่าเสร็จ อ่าตอนนี้ก็ นี่ อันนี้ของ อ่าเราก็มาเช็ค อันนี้ที่ ตะที่ตั้งใหม่เห็นไหม พันแปดร้อยยี่สิบคูณพันยี่สิบสี่ อันนี้ของเดิมพันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันแปดร้อยแปดสิบ ก็ประมาณนี้ ก็เอาไป แล้วแต่หน้าจอใครอ่ะก็เช็คดูว่าหน้าจอตัวเองเท่าไหร่ อ่ามีบางคนถามแล้วเอาไปเปลี่ยนยังไงก็สอนไปเลยแล้วกัน วิธีเอาเข้าไปในโปรแกรม Xteam คาราโอเกะ X อ่าก็ เข้าไปในโปรแกรม คาราโอเกะของเรา คาราโอเกะของเราอ่ะ <laughs> คาราโอเกะ อ่ามันจะมีชื่อภาพเนี่ยคือคือภาพเนี้ย อ่ะคือภาพเนี้ย <coughs> Copy คลิกขวา Copy อ่าถ้าเครื่องใครไม่โชว์นามสกุลก็ หาวิธีให้มันโชว์นามสกุลนะเออเนี่ย คลิก Copy Copy ชื่อ แล้วก็มาวาง อ่านามสกุลอยู่เหมือนเดิมมาวางให้เป็นชื่อนี้แล้วคลิกพื้นที่ว่าง นี่ตอนเนี้ย ก็ Copy เข้าไป ในโปรแกรม แล้วก็มาวาง คลิกซ้ายวางมันจะถามว่าซ้ำ อ่า อ่าอันนี้โปรแกรมหมดอายุ อ่ะกดให้มันทับไป อีกวิธีหนึ่งง่ายๆ <coughs> ก๊อปชื่อเสร็จแล้ว ถ้ากลัวมันมีปัญหากลัวมันไม่มากลัวมันทับกลัวมันไม่ทับ อ่าสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจ เข้ามาลบภาพก่อนในโปรแกรม Xdream Xtreme คาราโอเกะนี่ Xtreme นะ อ่านยากเหมือนกัน มันจะมีภาพอยู่สองภาพอ่า หาคำว่า เนี่ยมันจะมี สองภาพโปรแกรมแคกโปรแกรมแท้ก็น่าจะเหมือนกันนะนะแต่อาจารย์ใช้แคกจนเนี่ย <laughs> อ่ามันจะมีอยู่สองภาพ ให้เรา Copy ภาพอันที่ไม่มีคำว่าสองเนี่ย นามสกุล เจ พี จี เนี่ย ให้ Copy ชื่อไว้ก่อนอันนี้สำหรับผู้ไม่รู้เนาะผู้รู้ก็ผ่าน ใส่ Notepad ไว้ อ่าเปิด Notepad ขึ้นมา อ่า ใครพิมพ์ได้ก็พิมพ์เอานะอ่าเนี่ย Copy มา ชื่อนี้ แล้วก็ลบ อันนี้ แบบง่ายๆลบไปก่อน อันสองห้ามลบนะ ลบเสร็จแล้ว อ่า ลบเสร็จแล้วก็ไปก๊อปภาพ ไอ้ที่ว่าเราทำเมื่อกี้เนี่ยนะ ที่ว่าเราแปลงแล้วเรา resize แล้ว ก๊อปเข้ามา อ่า สำหรับใครยังไม่เปลี่ยนชื่อก็ ก๊อปชื่อที่เราก๊อป มาเปลี่ยนชื่ออ่าสมมติเป็นชื่อนี้ ก็เอามาเปลี่ยน อ่านามสกุลยังอยู่ J เจ พี จี อ่าคลิกข้างๆ อ่าเยดไป มันถามว่าซ้ำอ่า แล้วเราก็ก๊อป อันนี้จะเอาภาพนี้ไปไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะงง <coughs> ก๊อปปี้ไป ก๊อปปี้ไป เอามาวางในโปรแกรม ที่เราลบไปแล้วตอนนี้มันมีภาพเดียวใช่ไหม เนี่ย อ่าตอนนี้จะเหลืออยู่ภาพเดียวเนี่ย คลิกขวาวาง ไม่ถามอะไรแล้วเอาแต่อันนี้โปรแกรมอาจารย์มันหมดอายุ <coughs> เย็ดไป มาแล้วนี่มาแล้วภาพเมื่อกี้นี้ มาแล้ว ก็น่าจะเข้าใจนะ อันนี้ก็ไปเรียกใช้กันหน้าโปรแกรม ได้เลย อ่า เปิดโปรแกรมขึ้นมามันก็ไม่ต้องเรียกใช้นะมันก็จะโชว์ภาพ อ่าที่เราเนี่ยมาแล้วเนี่ย โอเคนะเข้าใจนะภาพของใครเอาไปลงแล้วมันล้นมันขาดมันเกินมันหายมันกว้างมันแคบมันอะไรก็ ให้ไปทำ ไป resize กัน ไปแปลง กัน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สอนสำหรับผู้ไม่รู้แล้วกันผู้รู้ก็ผ่านนะ น่าจะเข้าใจ ใช้โปรแกรมนี้เดี๋ยวโปรแกรมนี้ก็ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้โหลดแล้วกัน โปรแกรมนี้ เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะวางโปรแกรมนี้ไว้ให้โหลดกัน รู้สึกจะเป็นตัวเต็มด้วยนะตัวเนี้ย เวอร์ชันล่าสุด สามจุดเจ็ด ใช้ง่าย สำหรับการแปลงภาพอย่างอื่นการทำอย่างอื่นในโปรแกรมนี้ก็ ไปศึกษากันแล้วกันนะมันทำได้สารพัดประโยชน์อืม ตอนนี้อาจารย์สอนแค่ เกี่ยวกับเพลงแล้วกันเกี่ยวกับคาราโอเกะ ลากภาพไปใส่เลยเนี่ย เอาภาพมาไว้หน้าจอหรือใน New Folder ลากไปใส่เลย อ่าแล้วก็มาปรับขนาด อย่างที่บอกไปแล้วมาคลิกย่อขยายอ่า คลิกเครื่องหมายถูกออกใส่ตัวเลขของหน้าจอเรากว้างเท่าไหร่อ่า สูงเท่าไหร่แล้วก็ตกลง แล้วก็เซฟแล้วก็มาบันทึกเป็น อ่ามาบันทึกเป็น แล้วก็เซฟเข้าใจตามนี้นะดูไม่ดูไม่ทันก็ วนดูกันอีกรอบแล้วกันอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้โชคดีกันทุกคนเหมือนเดิม อ่าภาพใครภาพใครที่แจกแจกมาภาพพื้นหลังก็ทำตามนี้แล้วกันถ้าขนาดไม่ไม่ได้กับหน้าจอของคาราโอเกะของเรา อ่าสอนสำหรับผู้ไม่รู้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ รวยๆกันทุกคนให้ทำได้กันแล้วกัน สวัสดีครับ